วันธมาเจ้าหน้าที่รักบ้านเกิด .com นะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สากลฟาร์มนะคะตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณสากลกรวยทรัพย์นะคะ เจ้าของสากลฟาร์มค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของ กาแฟชะมดนะคะ ซึ่งต้องเรียนถามนิดนึงสำหรับการผลิตกาแฟชะมดมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
ขั้นตอนขั้นแรกคือเราต้องใช้ชะมดอีเห็น
นี่ใช่ไหมคะ
มาเพื่อฮะ อันนี้เป็นชะมดลูกชะมดอีเห็นครับ
จ้ะ
ที่เราเพาะได้ที่ฟาร์มเราเอง
อืมค่ะ
ใช้ชะมดอีเห็นที่อายุ เกิน6 เดือนขึ้นไป
ค่ะ
ฮะ มาเอาเม็ดกาแฟสด จากต้น
ค่ะ
เอามาให้ชะมดตัวนี้กินครับ
จ้า อ๋อคราวนี้การเลือกเมล็ดกาแฟเนี่ยต้องเลือกยังไงบ้างคะ
เราจะคัดคนที่เราไว้วางใจไปเก็บกาแฟเม็ดสดจากต้นทีละเม็ด
ค่ะ ค่ะ
แล้วเอามากองรวมกันในเสื่อในร่อนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็คัด ให้ดีที่สุดด้วยสายตาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คัดดีที่สุดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับแล้วก็ใส่ถุง5 กิโลชั่ง
จ้ะ
ดองน้ำแข็งทรงความสด
ค่ะ
พอเก็บกาแฟได้มากพอที่เราต้องการแล้วเราก็ขนส่งโดยรถยนต์มาที่ฟาร์ม
หลังจากนั้นค่ะ อืม แล้วก็
แล้วก็เอามาใส่ถังเอาน้ำล้าง
ค่ะ
น้ำล้างทำความสะอาด แล้วตักตวงให้ชะมดกินอีกทีนึง
ค่ะ
เราจะให้อาหารตอนประมาณ1 ทุ่ม
อ๋อค่ะ
เพราะชะมดเป็นสัตว์กลางคืน
นี่เลยนะคะ ที่เราจะเห็นอยู่นี่จ้าเอ๋หวัดดีค่ะ นี่นะคะ ก็มาทักทายเราแล้วนะคะ ก็ขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ6 เดือนขึ้นไปโอ้ทักทายแล้วนะคะ
ครับ
คราวนี้เวลาเราให้อาหารไปแล้วอะค่ะ เขาจะเลือกกินไหมหรือเขากินหมดเลยคะสำหรับเมล็ดกาแฟ
ชะมดเมล็ดกาแฟที่เราตักตวงให้เขาเนี่ย ประมาณที่ตักตวงให้กินโดยการประมาณ4 ส่วนเนี่ยฮะเขาจะคัดด้วยประสาทสัมผัสของเขาคือดมกลิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพียงส่วนเดียว อีก 3 ส่วนเป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำหวานใต้เปลือกคือกาแฟไม่ฉ่ำ
อ๋อ ค่ะ
ก็ทิ้งไป
จ้ะ
ฮะ
หลังจากกินเสร็จปุ๊บเขาก็จะขับถ่ายออกมาใช่ไหมคะ
ครับ เขา ครับ
พอขับถ่ายออกมาเสร็จแล้วคราวนี้มูลของเขาเราไปทำไงต่อคะ
ชะมดเป็นสัตว์กลางคืนเขาจะกินอาหารทั้งกินกาแฟกลางคืนทั้งคืนกินแล้วก็ถ่ายลงใต้กรงข้างล่างเราจะมี เสื่อไนล่อนวางไว้พื้นซีเมนต์รองรับพอเช้าขึ้นมาเราก็จะเก็บตรงนั้นเขาจะนอนครับ
อืม ค่ะ อู มาทักทายตากล้องเราเลยนะคะ <laughs> ก็นี่เป็นในเรื่องของการผลิตนะคะ คราวนี้หลังจากเราได้กาแฟปุ๊บเอาถ่ายมาเสร็จแล้วปั๊บเราเอาไปทำไงต่อคะ
เราคัดกาแฟ ที่ผ่านกระบวนการย่อยใส่ถาดสแตนเลส
ค่ะ
ตากแดด10 แดดให้แห้งจริง
อ่า
พอแห้งจริงแล้วเราจะเก็บเข้าห้องบ่มอีก6 เดือนฮะ
ค่ะ
6 เดือนขั้นต่ำ6 เดือน
อืม ค่ะ
แล้วถึงจะมาบี้กะลาเราไม่ใช้คำว่าสีกะลาเราใช้คำว่าบี้กะลาเพราะใช้มือคนบี้
อ๋อ ใช้แรงงานมือแล้วนี่แหละบี้
ใช้แรงงานมือใช้แรงงานท้องถิ่นฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือสงวนที่ไม่สงวนเยื่อ ที่หุ้มเนื้อกาแฟไว้เพราะเยื่อตรงนั้นมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาก
อ๋อ กว่าจะผลิตออกมาได้นะคะ
พอเราบี้แล้วเราก็จะคัดแยกระหว่างกาแฟโทน กับกาแฟสองฝา
ค่ะ
แล้วก็ มาคั่วอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วบดแล้วตักตวงใส่ ซองบรรจุ
อ๋อ นี่คือขั้นตอนนะคะสำหรับการผลิตกาแฟชะมดนะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะมาดูนะคะก็เข้าไปดูกันได้ที่rakbankerd.com นะคะหรือว่าจะมาดูที่ฟาร์มก็ได้นะคะให้บอกที่ตั้งฟาร์มนิดนึงว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรค่ะ
ที่ตั้งฟาร์มอยู่ที่หมู่ที่ 4 ตำบลบางปิด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดครับ
วันนี้นะคะทางทีมงานรักบ้านเกิดค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณสากลกวยทรัพย์นะคะที่ให้เราได้มาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการผลิตกาแฟชะมดด้วยวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ